มิก 29 เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 4 ซึ่งถูกออกแบบโดยสหภาพโซเวียต สำหรับบทบาทในการครองความเป็นเจ้าอากาศ ซึ่งถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2513 โดยบริษัทมิโคยัน มิก 29 ได้เข้าประจำการในกองทัพอากาศโซเวียตเมื่อปีพุทธศักราช 2526 และยังคงถูกใช้ในกองทัพอากาศรัสเซีย เช่นเดียวกับหลายๆประเทศ มิก 29 ถูกสร้างขึ้นเพื่อต่อกรกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ของอเมริกา อย่างเช่น F-16 Fighting Falcon และ FA-18 Hornet การเริ่มต้นพัฒนาในปีพุทธศักราช 2522 สหภาพโซเวียตได้เรียนรู้จากโครงการ FX ของกองทัพอากาศสหรัฐ ส่งผลให้เกิด F-15 Eagle ขึ้นมา ไม่นานผู้นำฝ่ายโซเวียตได้ตระหนักถึงเครื่องบินขับไล่ของอเมริกาที่อาจก้าวหน้ากว่าเครื่องบินขับไล่ของโซเวียต สิ่งที่ต้องการก็คือเครื่องบินขับไล่ที่ดีกว่า รวมทั้งมีความรวดเร็วและมีระบบที่ทันสมัย เหล่านายพลโซเวียตได้ประกาศความต้องการให้กับ PFI เพื่อที่จะสร้างเครื่องบินขับไล่สำหรับแนวหน้าที่มีความทันสมัย รายละเอียดเฉพาะนั้นทะเยอทะยานเป็นอย่างมาก มันต้องมีพิสัยที่ไกล ทำงานในรันเวย์สั้นได้ มีความคล่องตัวสูง สามารถที่ทำความเร็วตั้งแต่ 2 มาขึ้นไป และมีอาวุธขนาดหนัก การออกแบบทางอากาศพลศาสตร์ของเครื่องบินลำใหม่นี้ สร้างขึ้นโดย TSAGI ซึ่งร่วมมือกับซุกฮอย และทำให้เกิดซู 27 ขึ้นมา อย่างไรก็ดีในปีพุทธศักราช 2524 โซเวียตตัดสินใจว่าเครื่องบิน PFI นั้นมีราคาแพงเกินไป ที่จะสร้างให้ได้ปริมาณมากตามความต้องการ และจึงแบ่งความต้องการออกไป 2 โครงการคือ TPFI เครื่องบินขับไล่ยุทธวิธี ก้าวหน้า ขนาดใหญ่ และ LPFI หรือเครื่องบินขับไล่ ยุทธวิธีก้าวหน้าขนาดเบา ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับโครงการเครื่องบินขับไล่ขนาดเบา F-16 Fighting Falcon และ Y-17 Cobra เครื่องบินขับไล่ขนาดหนัก ทำให้ซุกฮอย ได้ซู 27 ขึ้นมา ในขณะที่เครื่องบินขับไล่ขนาดเบาทำให้ มิโคยันได้มิก 29A ขึ้นมา โดยเริ่มต้นขึ้นในปีพุทธศักราช 2527 ทำการบินครั้งแรกในวันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2530 เครื่องบินต้นแบบที่ถูกสร้างขึ้นมาก่อน ถูกค้นพบโดยดาวเทียมสอดแนมของอเมริกาเมื่อเดือนพฤศจิกายนในปีพุทธศักราช 2530 และถูกขนานนามว่า Ram L เพราะมันถูกพบที่ศูนย์ทดสอบการบินซูคอฟสกี้ ซึ่งอยู่ใกล้กับเมืองลาเมนสคอย การพิจารณาในครั้งแรก Ram L มีความคล้ายคลึงกับ Y-17 Cobra และใช้เครื่องยนต์ไอพ่นพร้อมสันดาปท้ายทูแมนสกี้ R25 มิก 29 มีเครื่องยนต์ครีมอฟ RD-33 ขนาดใหญ่ 2 เครื่องยนต์ที่ให้อัตราแรงขับอยู่ที่ประมาณ 11,240 และ 18,227 ปอนด์เมื่อใช้สันดาปท้าย พื้นที่ระหว่างเครื่องยนต์มีไว้เพื่อลดน้ำหนักที่ปีกและเพิ่มความคล่องตัว เครื่องยนต์มีช่องรับลมทรงลิ่มอยู่ใต้ปีก ซึ่งมีส่วนที่ราดเอียงได้เพื่อที่จะปรับความเร็วเหนือเสียงได้ เมื่อมีการนำมาใช้ในสนามบินที่ขรุขระช่องรับลมก็จะถูกปิดสนิทและใช้ช่องรับลมสำรองที่ด้านบน สำหรับการวิ่งขึ้นลงจอดหรือการบินในระดับต่ำเพื่อป้องกันไม่ให้เศษอะไรเข้าไปในเครื่องยนต์จนทำให้เกิดความเสียหาย ความจุของเชื้อเพลิงในมิก 29 นั้นมีเพียง 4,365 ลิตร โดยแบ่งเป็น 6 ส่วนในถังน้ำมันเชื้อเพลิง 4 ส่วนในลำตัว และส่วนหนึ่งใต้ปีก ผลที่ได้ก็คือเครื่องบินมีวิสัยที่จำกัดมากเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ ของสหภาพโซเวียตในยุคดั้งเดิม แต่เพื่อที่จะทำการบินให้นานมากยิ่งขึ้น ก็จะมีการเพิ่มถังเชื้อเพลิงที่ปลดได้ที่มีขนาด 1,500 ลิตร และถังเชื้อเพลิงด้านข้างที่ปลดได้ขนาด 1,150 ลิตรจำนวน 2 ถัง มิก 29 บางลำมีโครงสร้างที่ถูกพัฒนามาเพื่อที่เป็นแบบแฟลตแบ็ก ซึ่งเพิ่มเชื้อเพลิงไปในส่วนแกนกลางสหภาพโซเวียตได้ส่งออกมิก 29 ให้กับประเทศที่กำลังพัฒนาหลายประเทศ เนื่องจากว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 4 ต้องบินโดยนักบินที่มีโครงสร้างระบบการป้องกันและการบำรุงดูแลรักษาที่เป็นอย่างดี มิก 29 จึงมีหน้าที่ในกองทัพอากาศมากมาย ตัวอย่างเช่นในขณะที่มิก 29 มีประวัติการทำงานที่ดีในกองทัพอินเดีย ซึ่งลงทุนอย่างมากทางด้านอากาศยาน แต่ในส่วนของกองทัพอิรักและยูโกสลาเวียนั้น การบำรุงดูแลรักษานั้นยังทำได้ไม่ค่อยดี ยูโกสลาเวียเป็นประเทศแรกในยุโรปหลังจากที่สหภาพโซเวียตใช้มิก 29 กองทัพอากาศยูโกสลาเวียได้สั่งซื้อมิก 29 จำนวน 14 ลำ และมิก 29 KUB 2 ลำจากสหภาพโซเวียตในปีค.ศ. 1987 มิก 29 นั้นถูกประจำการในฝูงบินในกรุงเบลเกรด ซึ่งปัจจุบันก็คือสาธารณรัฐเซอร์เบีย ยูโกสลาเวียหรือว่าเซอร์เบียนั้นมีเครื่องบินประจำการอยู่ 16 ลำ สำหรับอินเดียเป็นลูกค้ารายแรก ของมิก 29 กองทัพอากาศอินเดียได้วางแผนซื้อมิก 29 จำนวนกว่า 50 ลำ ในปีพุทธศักราช 2523 ซึ่งในขณะนั้นเครื่องบินยังคงอยู่ในช่วงของการพัฒนาเท่านั้น แต่มันได้ปรากฏตัวในกองทัพอินเดียในปี 2528 และได้มีการดัดแปลงระบบอย่างมากมาย อย่างเช่นระบบอิเล็กทรอนิกส์ทางอากาศ ระบบสำรอง ระบบเครื่องยนต์เทอร์โบแฟน และระบบเรดาร์ รุ่นพัฒนาของอินเดียใช้ชื่อว่า บาส และทำให้เกิดกองบินโจมตีตามแบบซุคฮอย 30 MKI สถิติการทำงานที่ดีของมิก 29 ทำให้อินเดียทำสัญญากับรัสเซียในปีพุทธศักราช 2548 เพื่อพัฒนาเครื่องบินมิก 29 จำนวน 67 ลำ ภายใต้ข้อตกลงมิก 29 ของอินเดีย มีการดัดแปลงให้ขีปนาวุธแบบอากาศสู่อากาศ R77 RVVAE ขีปนาวุธนี้ได้รับการทดสอบในเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2541 และนำไปใช้กับมิก 29 ของกองทัพอากาศอินเดีย นอกจากนี้กองทัพอากาศยังได้มีการทำสัญญาเพิ่มเติมในการพัฒนามิก 29 ทั้งหมดจำนวน 69 ลำ การพัฒนานี้รวมทั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์อากาศแบบใหม่ เครื่องบินยังถูกติดตั้งตามความสามารถในการโจมตี ที่เกินระดับสายตาและระบบการเติมเชื้อเพลิงอากาศ ในปีพุทธศักราช 2551 รัสเซียอนุญาตให้อินเดียทำการผลิตเครื่องยนต์ RD-33 ซีรีส์ 3 จำนวน 120 เครื่อง ภายใต้ใบอนุญาตเพื่อนำไปใช้ในการพัฒนา การพัฒนายังรวมถึงระบบควบคุมอาวุธแบบใหม่ การจัดความเหมาะสมในห้องนักบิน ขีปนาวุธแบบอากาศสู่อากาศ ขีปนาวุธแบบอากาศสู่พื้นความแม่นยำสูง และระเบิดอัจฉริยะ มิก 29 6 ลำแรกถูกพัฒนาในรัสเซีย ขณะที่ 63 ลำที่เหลือถูกพัฒนาในอินเดีย อินเดียได้ทำสัญญากับอุตสาหกรรมของอากาศยานของอิสราเอล เพื่อสร้างระบบอิเล็กทรอนิกส์ทางอากาศ และระบบรองรับการทำงานเพื่อการพัฒนาต่อไป